Say hi ค่ะ อยู่กับช่องน้องนิวเต็น28 นะคะ ทางร้านนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่ออกรถวันนี้นะคะ โปรโมชั่นพิเศษเติมน้ำมันให้ถึงสิ้นปีนี้นะคะ ไม่ต้องไปกลัวน้ำมันแพง ไม่ต้องไปชาร์จแบตให้เสียเวลานะคะ นี่เลยค่ะ รถเข้ามาใหม่ Toyota Yaris a t i v นะคะ เครื่องยนต์ 1.2 สปอร์ต ปี 2022 นะคะ ลูกค้า สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อดีกว่ามา นี่นะคะล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะโตโยต้าฉลองครบ 60 ปีนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมตรงโซนคนขับกัน นี่นะคะ ตรงโซนคนขับนะคะ ไมล์อยู่ที่ 24,000นะคะ ลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอวิทยุบลูทูธ เกียร์ออโต้นะคะเบาะหนังสีดำสวยมากเลย เดี๋ยวเราชมตรงโซนผู้โดยสาร ข้างหลังก็คือกว้างมากเลยลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันดีกว่า ทางร้านนะคะ แถมประกันเครื่องเกียร์ 5 ปีถึง 20,000 โลนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะ